โอ้โห
ไม่ดูเลย
มันไม่อยากให้เราขับ
ตรงนี้ตรงนี้
หลังขาดแล้ว
ตาย
ปาตีกำลังเล่นรอบ
มาแล้วพี่
ตาแรกก็เจอตาแรก
อยู่คนเดียว
มีใครมาใครมา
เฮ้ยพี่เช็คได้อยู่แล้วกลัวอะไรอ่ะ
อยู่คนเดียว
เฮ้ยพี่โบ๊ทเขียวๆอร่อยทั้งนั้นเลยดูแต่ละคนดิ
เท่าไหนดิ้งดง
เฮ้ยเอาอ่ะ
เอ้ยสาวเอ้ยต้องมาลำเรื่องกันดาวดาว
แล้วบอสกูไปนู่นเลยอยู่คนเดียว
ฉายาจ๊อบให้กาว
พี่ลงพี่
รีบลงไปไหนอ่ะ
รู้สึกนะรู้สึกแล้วอ่ะก็พี่โดอดเลย
ตัวเดียว
น้องมิ้งทำอะไรคะน้องมิ้งอ๋อโอเคโอเค
อยู่ในบ้านปูนสองตัว
ครับพี่เอาเหรอไม่ใช่เดียวพี่
น้องมิ้งเอาจังเลยค่ะ
ถ้าสองสองนะมาลงสองตัวลงช้า
ตรงนี้มีคน
ตัวลงไปข้างในก่อนแล้ว
มาพี่เหรอ
เออ
ไม่เห็นนะ
แต่ว่าต้องเข้าวงแล้วนะคะ
ตัวอยู่ข้าง
เกือบตายเฮีย
เร็วไป
เดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับ
แปดชั้นสองให้เอาไหม
พี่อะไรรอพี่
เห็นมีคนโดดนะพี่
มันมีคนอยู่ตรงนี้
ข้างล่างเหรอพี่
ไปไหนแล้วไม่รู้
ข้างล่างผมว่าไม่ใต้มาไหนก็ห้องหน้าไอ้ไม่ไปปะ
ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขึ้นรถ
พี่โดนยิง
นอกกำแพง
เอ้ยอยู่กำแพง
โอ้โห
ไม่ได้ดูเลย
รีบดีกว่า
มันจะไหลเนี่ย
ผมยิงโดน
จะไหลออกนอกวงแล้ว
ไปรถไปรถไป
รถมันไปไม่หยุดเลย มันไม่อยากให้เราขับเลยเมื่อกี้พี่เอารองเท้าเหยียบคันเร่งไว้หรือเปล่าพี่เอาแบบเหยียบไว้ให้มันมีคนขับ
ก็ไม่ต้องห่วงจ๊อบเดินวนอยู่ ไม่มีอะไรน่ากลัว
พี่อยู่นะครับ
กำแพงข้างนอกพี่กำแพงข้างนอก
เฮ้ย
บ้าน
โอ้ ไปดีกว่าไปดีกว่า ขึ้นรถมา
เอา
จับยิงกระบอกให้หน่อย
ขวามี
ไฟพี่ตาย
ตรงนี้ตรงนี้พี่โก้ตรงนี้
ไปนอนพี่
โดนโตใจเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เป็นคนขับรถ
คุณเวอร์ทำไมคุณคมจังเลย
เดี๋ยวตัวบนหัวเรา มาหนึ่ง
ตรงนี้พี่โก้
เรายังมีชีวิตรอดได้ไงวะ
บนสุด
ตายตรงไหนวะพี่
นอกกำแพงนอกกำแพง
ต้นไม้นี่
กำแพงนอกเลยนะ
อุ้ยโคตรสูงอ่ะ
อยากเกิด
ดิวตรงนี้มีนะ เดินไม่ได้นะ เดินปราบนะ
น้องมิงรอดไหมคะน้องมิง
ไม่งงบ่อยเลยนะ
ลาดลาดลาด
ในโกดังใกล้เรามี
ปล่อยดีกว่า
มีวัดให้น้อง
ได้เลย ผมไม่อยากเปลืองยา
อุ้ย
เราไปสองเมตร
ผมต้องการจะยาสูบ
เราจะตายกันหมด
เอ้า
ไหว
อุ้ยโทษทีน้อง โทษที่พี่คมเกินไป
นี่
นี่
ไม่ได้วะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอวดูแม่ดูมาร์คสองไว้พี่หน่อยพี่จะไปยิงผม
ทำไมวันนี้ตาเสียงตะเล็กตะน้อยจังวะ
เห็น Mminklee ไง โดน Mminklee รีแฝงหรือเปล่า
มันเล่นตัวพี่แล้วมันทำไมมึงเสียงเล็กลงจังวะ
ต้องดัดเสียงไงพี่ซ้ายพี่โก้
เพื่อความสมจริง
พี่ก้อน
ใช่เพื่อความสมจริง
อุ้ยชิบหายเหี้ยจากกูน้องด้วยใจเย็นโจอี้พี่ขอโทษ
เหมือนจะมีตัวเดียวสองตัวสองตัว
ไม่เห็นเหรอเห็นละ
ตัวนึงตัวอยู่นอก
เหี้ยกับลาบ
ตัวนึงอยู่หินตัวนึงอยู่ขวา
ยี่พี่กดให้กูหน่อย บึ้ม ล็อกรอเลย
โดนลูกตะกรวด
ล็อกรอเลย
โดนลูกตะกรวดไปทีจ้ะ
ข้างหัวเป็นหนึ่ง
ขอวงสวย
ห้องน้ำมีคนปะ
อะไรนะ
น้ำมี สองตัวเหรอ
ยี่พี่กดให้กูหน่อยยี่ เอาละข้างหน้าเลย
ว่าถ้าเขาอยู่ได้
อ่า ทำให้เขาอยู่ไม่ได้เดี๋ยว
เราลองสมมติตรงนี้
โอเคพี่เห็นแล้วสองตัวเลย
ไม่ตายเลยทุกคน ยิงคนหนึ่งไม่หัวขาด คนหนึ่งไม่ตาย
เสียคีย์บอร์ดใคร
เฮ้ยเธอดีพี่
น้องไปน้องไป
ทำไมคนมันแลเหลือเยอะๆว่าไปอยู่ไหนกันหมดวะ
ลงมา
เออ
ลงมาน็อก เรือฝั่งเขาบวกกันอยู่สองตีแล้วก็ล่าง หลังมา
เจ็บตายยัง
เจ็บมากเจ็บมากสวยอ้าวคุณตี้
เอ้าพี่มีใกล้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 
หลังขาดแล้ว
ใช่
ตาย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 
ยิงไปไม่
สวยอี้สวย
เดี๋ยวสอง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  มาร์คหนึ่งมาร์คหนึ่ง
เจ๊ครับ
ใช่ไอ้ต้าเหรอ
พี่มิง
อะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่มิง
อะ
อะไร ใครเรียก
ไม่ใช่ รู้เรียกพี่มิงไม่ใช่โซย่า
อ๋อโอเค
มันเรียกพี่นี้ไม่ใช่โซยา
อะไรวะก็ตกใจ
อุ้ยกระสุนหมด
พี่ cover เป็นพี่อยู่พี่
โลโล
เอ้าเสียอะไรวะละ
ครับผม ว่าไงชาตรี
ข้ามถนนมาแล้วพี่
ไม่ว่าไงสมศรีชาตรีกำลังเล่นอยู่
มาแล้วพี่
เจ็บมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ยังเอา
เล่นอะไรอยู่